องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศลแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร วันนี้ณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรเพื่อรำลึกในพระกรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ที่ทรงเป็นประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาทรงเป็นประธานมูลนิธิสืบต่อจากหม่อมงามจิตบุรฉัตรตั้งแต่ปี 2527 รวมระยะเวลาที่ทรงงานในมูลนิธิเป็นเวลา 14 ปี และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรทรงเป็นประธานต่อจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเมื่อปี 2541 รวมระยะเวลาทรงงาน 11 ปี ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 มุ่งมั่นพัฒนาเยาวชน โดยการให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ทุกอำเภอทุกสังกัด ทุกระดับการศึกษาทั่วประเทศ ปีละ 2,500 ทุน ที่ต่างจังหวัดมีภริยาผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการ คณะกรรมการอุปการะเยาวชน ประจำจังหวัดของมูลนิธิ ไปเยี่ยมเยียนติดตามดูแลทุกสุขของเยาวชน ผู้ได้รับทุนอย่างใกล้ชิด เพื่อให้รู้สึกอบอุ่นไม่โดดเดี่ยว ทั้งด้านจิตใจ คุณธรรม จริยธรรม เพื่อเยาวชนเจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติ รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และสังคม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์